สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ โก้ภาคห้า จากเพจ Manchester United ในมุมมองของผม by โก้ภาคห้า แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับ นานาสาระ by โก้ภาคห้า ไอ้ลืมถอดแว่น ขออนุญาตถอดแว่นนะครับ มันสะท้อนกับกล้อง ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็จะมาพูดถึงข่าวจอร์แดน ซานโชว่า วิเคราะห์ให้ฟังสำหรับพี่ๆน้องๆ ซึ่งอาจจะไม่มีเวลาตามตลอดเวลาว่าทำไมทำไมจอร์แดน ซานโชมันถึงซื้อยากซื้อเย็นข่าวพลิกไปพลิกมาแบบนี้ แล้วแนวทางการซื้อตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจะปรับไปยังไงในอนาคต การซื้อตัวนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าซื้อนักเตะแบบไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับหมายถึงว่าการต่อรองแล้วก็ราคาของนักเตะว่าทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขามีมุมมองยังไงกับการซื้อตัวราคานักเตะในสมัยนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปอ่านวิเคราะห์วิจารณ์มาจากหลายเพจ ทั้งเพจแฟนผีเพจแฟนบอล แฟนบอย แฟนช่อง แฟนอะไรทุกอย่างอะสารพัดเพจอะเพจละเป็นชั่วโมง สองชั่วโมงอะไรเขานั่งวิเคราะห์อะไรกันมา ผมก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆอะฟังง่ายๆว่าจอร์แดน ซานโชมันเป็นยังไง แล้วทำไมมันถึงยาก ทำไมมันถึงช้า แล้วทำไมมันถึงเกิดสิ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะแนวทางการซื้อตัวของแมนเชสเตอร์การเจรจาเนี่ยมันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปยังไงมันเลยทำให้การซื้อตัวเนี่ยมันช้าไม่เร็วเหมือนคนอื่นเขาเลยไม่เหมือนแมนซิตี้เลยมีข่าวปุ๊บได้ปั๊บอะไรแมนยูทำไมมันถึงสี่สิบแปดชั่วโมงมันนานจังวะเอาเป็นว่ามาสรุปที่จอร์แดนซานโชก่อนณวันนี้วันที่ผมอัดเนี่ยแมนเชสเตอร์ยังไม่ได้จอร์แดน ซานโชนะครับคือวันนี้เป็นวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับสองห้าหกสามยังไม่ได้นะครับยังไม่จอร์แดน ซานโชผมวิเคราะห์ก่อนจอร์แดน ซานโชอย่างที่ทุกคนน่ะรู้ๆกันอยู่ว่าแมนเชสเตอร์ต้องการจอร์แดน ซานโชเอาภาพรวมก่อนนะหนึ่งแมนยูอยากได้ซานโชดอร์ทมุนด์ถ้าเงินถึงขายแล้วสรุปตอนนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันเลยว่ามันไม่มีทีมไหนยื่นยื่นซื้อมีแมนยูยื่นซื้ออยู่คนเดียวไม่มีคู่แข่งมันก็เลยปัญหามันก็มีอยู่กับคนแค่สามคนแมนยูดอร์ทมุนด์ซานโชตัวซานโชเนี่ยเท่าที่วิเคราะห์ก็คือไม่มีปัญหาอะไรย้ายแมนยูก็ดีอยู่ดอร์ทมุนด์ก็ได้อ่าตัดไปเหลือแมนยูกับดอร์ทมุนด์อืมคือปัญหามันมีอยู่ว่าแมนยูเนี่ยข้อดีของโอเล่ กุนนาร์ โซจาคือเขารู้ว่าเขาอยากจะซื้อตัวอะไรแล้วก็ไม่มั่วแต่ปัญหาคือ <laughs> ฝั่งตรงข้ามเขาก็รู้ว่าคุณน่ะจะเอาจอร์แดน ซานโชของเขาอ่าคุณเข้าใจไหมเขาก็เลยยื่นราคามาว่าร้อยยี่ตอนนี้ทุกคนเคาะตามตรงแล้วว่าเมื่อก่อนมีการคาดเดาแต่ตอนนี้มีนักข่าวที่เชื่อถือได้ที่เขาเรียกกันว่า tier one ก็คือน่าเชื่อถือได้สูงที่สุดเนี่ยบอกกันแล้วว่ามันหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็น ราคาที่ดอร์ทมุนด์ยืนยันมาตลอด แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆถ้าไม่มีโควิดอะไรราคาเนี้ยมันก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อแต่แมนเชสเตอร์มีความคิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะเอาปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก่อนเลยนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดว่าดอร์ทมุนด์น่ะนี่มันโควิดนะเว้ยปัญหาโควิดการเงินมันก็มี ทำไมดอร์ทมุนด์ไม่ลดราคาให้หน่อยดอร์ทมุนด์ก็บอกของดี จานซานโชของดีไม่มีความจำเป็นต้องขาย อยากได้ของดีถึงจะโควิดอะไรไม่เกี่ยวฉันจะซื้อเท่านี้ เออไม่ลดลงตามราคาโควิดโอ้โหแมนยูไนเต็ดก็ไม่พอใจมันมีปัญหากันอยู่แค่นี้เรื่องราคาแค่นี้แหละ จนกระทั่งมีข่าวเขาเรียกว่าตอนนี้มันก็มีข่าวการคุยขานกันมาจนกระทั่งถึง ถึงขั้นที่เรียกว่าบอกกันมาแล้วว่าสามารถตกลงกันได้แล้วว่า หนึ่งร้อยยี่สิบล้านก็ได้แมนยูยอม แต่ขอผ่อนจ่ายเป็นสามงวดได้ไหม เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบ ยี่สิบ สามสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ ยี่สิบอะไรของเขาเนี่ยให้มันรวมได้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรแต่มันก็เป็นก้อนแรกเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนก็คิดว่าเมื่อวันประมาณสักวันที่วันที่สามวันที่สี่เออประมาณสักวันที่สอง สามอะไรเนี่ยทุกคนนักข่าวทุกคนลงว่าแมนยูแต่ดูแล้วแมนแมนยูเป็นผมผมก็ลุ้นคิดว่าได้แน่คือราคาก็มีละการผ่อนอะไรก็ลงตัวแล้ว แต่มันกลับกลายเป็นว่า กลับกลายเป็นว่าพอคืนเช้าวันที่สี่หรือวันที่ห้าซึ่งแฟนแมนยูรอว่าน่าจะประกาศว่าเซ็นได้แล้วนะ มันกลับกลายเป็นว่าสื่อที่น่าเชื่อถือทั้ง บี บี ซี ทั้งอะไรสารพัดเนี่ยทางฝั่งอังกฤษเนี่ยกลับมาให้ข่าวว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่พอใจที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่ยอมลดราคาให้ถ้าไม่ลดเนี่ยจะล้มดีลแล้วนะโอ้โห แม่ง มันไม่ใช่เดอะซันมันไม่ใช่อะไรเป็น บี บี ซี แล้วก็เป็นนักข่าว tier one ซึ่งมีความน่าเชื่อถือหลายคนลงข่าวพร้อมกันเขียนเหมือนกันเป๊ะเลยว่า โอ้โหแมนยูไนเต็ดจะถอนแฟนแมนยูก็หงายหลังนะครับเป็นผมผมก็หงายหลังเอ้ยทำไมอยู่ดีเป็นแบบนี้วะโอ้โหเช็คข่าวกันมั่วซั่วแล้วโอ้โหวุ่นว่าวุ่นวายเช้านู่นนี่นั่น จนกระทั่งมีเพจหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าแฟนบอลก็ดูกันชื่อว่าดูบอลกับแนทซึ่งเป็นเพจวิเคราะห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เขาก็วิเคราะห์ให้ฟังว่า ใจเย็นไว้ก่อนโยม ถึงจะเป็นข่าว tier one เป็นข่าว บี บี ซี แต่ไอ้ข่าวชิ้นเนี้ย มันเป็นการเขาเรียกว่าลองสังเกตสิทำไมมันลงข่าวเหมือนกันทุกคนเวลาตรงกันอย่างนัดแนะกันมาอะไรนู่นนี่นั่น มันคือการที่จะเรียกว่า สร้างสร้างกระแสต่อรองดอร์ทมุนด์มากเพราะดอร์ทมุนด์แข็งมากไม่ยอมลดไม่ยอมถอยไม่ยอมอะไรเลยโอ้โหมันมันแมนยูรับไม่ได้แมนยูอยากจะต่ออยากจะลดซะหน่อยมันเป็นช่วงโควิดหน้านู่นนี่นั่นก็วิเคราะห์กันไปแบบนี้ก็มีแฟนบอลบางฝั่งก็สบายใจบางฝั่งก็ ไม่เชื่อไม่ได้อะไรประมาณนี้ไป ก็เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าผมขอวิเคราะห์รวมๆเลยนะไปจนถึงแนวทางการซื้อตัวแมนเชสเตอร์ในอนาคตเลยให้แฟนบอลเข้าใจไว้เลยว่าตอนนี้แมนยูอะ แผนการซื้อซื้อตัวเนี่ยตั้งแต่ได้โอเลคูน่าโซจามาเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาละรู้แล้วว่าจะซื้อตัวอะไร ไม่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามด้วยเขาจะเละมาเลยว่าคนนี้คนนี้ แบ็คขวาเป็นวันวิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นเอ้ยแบ็คเซนเตอร์ฮาร์เป็น อ่าแฮร์รี่แม็กควายคุณจะเห็นเลยว่ามันจะมีแมนยูจะเป็นแบบเนี้ยจะซื้อช้า คือหนึ่งเอ็ดวูดเวิร์กเนี่ยเจรจาไม่เก่ง สองก็คือเราไปซื้อตัวแต่ละตัวเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเขารู้อยู่แล้วว่าคุณไม่มีเป้าหมายเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยเขาไม่ต้องกลัวเลยคุณเอาคนของเขาแน่ เออพูดง่ายๆคุณไม่รักเผื่อเลือกเลยจริงใจดังนั้นฉันต้องเรียกให้มันแพงหน่อย เออ ก็เรียกว่าทั้งเจรจาคือเรียกว่าเป็นรองเขาทุกขุม แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงทีมใหญ่ๆเนี่ยมันก็สมควร คือเขาก็คิดว่าเอ้ยจะมาโดนโอ้โหเรียกแปดสิบล้านเรียกห้าสิบล้านอะไรถ้าไปเป็นแมนยูไนเต็ดไม่ขึ้นราคาราคาแพงตลอดเลยทำไมซื้อไม่ได้ ถูกๆเหมือนทีมอื่นเหมือนเหมือนอ่าเหมือนเชลซีไปซื้อตีมอร์เวนเดอร์มาสี่สิบกว่าล้านอะไรประมาณเนี้ยเออซื้อซาเยกมา ยี่สิบสามสิบ ล้านให้แมนยูเจอห้าสิบ หกสิบ แปดสิบอันนี้แม่งหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโอ้โหโควิดโควิดอะไรไม่ลดราคากันเลยทั้งทั้งที่ช่วงโควิดราคานักเตะมันต้องร่วงอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ก็เลยเป็นปัญหาว่าเอ็ดวูดเวิร์กเนี่ยพยายามจะเจรจาต่อรองให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือบางคนก็บอกว่ามันเคี่ยว บางคนก็บอกเฮ้ยสโมสรมันต้องผลประโยชน์ต้องมาสโมสรแล้วจะไปยอมให้คนเขากดขี่แบบนี้มันไม่ถูกต้องอะไร มันก็เป็นเขาเรียกเป็นหลายซับหลายเสียงอะไรซึ่งแบบ มันก็ถูกทั้งคู่แหละอ่ะผมพูดตรงๆนะเออแมนยูจะมาโดนกดมากมายก็ไม่ได้แต่มึงก็เจรจาต่อรองไม่เก่งมันก็เลย มันก็เลยมีปัญหาแบบนี้แหละ แต่สิ่งที่ผมอ่ะไม่อยากจะทำคลิปแบบแบบแบบนี้เลย เพราะว่ามันข่าวมันกำลังมั่วซั่วรอได้ค่อยมาคุยทีเดียวแต่บังเอิญว่านอกจากผมดูช่องดูบอลกับแนทแล้วผมก็ไปฟังช่องฟุตบอลจีเนียสของคุณอ้ำเขาพูดมาคำคำหนึ่งซึ่งทำให้ผมนะผมคิดคือของคุณอ้ำเนี่ยเขามีข้อมูลมีอะไรเยอะจากทางฝั่งต่างประเทศเพราะเก่งภาษาอังกฤษด้วย คือผมก็เห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้างแต่มุมมองเนี่ยผมเห็นด้วยตามเขาเลยก็คือ ก็คือในท้ายที่สุดแล้วจอร์แดนซานโชแมนเชสเตอร์จะต้องซื้อจอร์แดนซานโชแน่แต่ขอให้เป็นคนสุดท้ายได้ไหมที่แมนเชสเตอร์จะโดนโขกราคาแบบนี้ เออขอเป็นคนสุดท้ายได้ไหมคือความหมายมันคือความหมายยังไงคือมันตรงกับใจผมก็คือว่าจอร์แดนซานโชเนี่ยมันเป็นสเปคเดียวมันเป็นปัญหาทางด้านขวาของเราซึ่งเราเห็นอยู่ว่าถ้าด้านขวาเราดีขึ้นเหมือนช่วงหลังจากโควิดแล้วเมซันกรีนวูดเล่นทางฝั่งขวาได้อะ ถ้าขวาเราไม่ได้เราไม่ได้บอดอะคือมันจะมีมันจะมี map มีสถิติมาเลยว่าเราเบ้ซ้ายมากขวาเรานี่ลุกไม่ขึ้นเลยวานบิซาก้านี่ก็ลุกไม่เก่งอยู่แล้วแล้วกองหน้าฝั่งขวาเราก็ไม่มีสลับใช้คนนู้นคนนี้มาตลอดก็ไม่ดีเลยแต่พอมันมีตัวที่มันเล่นเล่นเล่นได้อะแค่พอเล่นเล่นได้นะไม่ได้ถนัดอย่างเมสันกรีนวูดเห็นไหมฮะเราชนะ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ตั้ง สามสี่ นัด มันก็ดีขึ้นมามันทำให้จินตนาการเลยว่าถ้าได้ซานโชมาเนี่ย โอ้โหเกมลุกเราจะแบบหายห่วงเลยอ่ะเออสามกุมารเนี่ย จอร์แดนซานโช มักซิยานแรดฟอร์ดแล้วก็มีเมสันกรีนวูดเป็นสำรองอ่ะโอ้โหก็เรียกว่าไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียวแหละเออมันก็เป็นแบบเนี้ยดังนั้นมันก็เลยเป็น มันก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวสุดท้ายที่ถึงเขาโขกเราก็ต้องซื้อเพราะว่ามันไม่มีตัวเลือกอื่นเลยอืมเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยกับคุณอ้ำแล้วเขาก็มองแล้วว่าเอ็ดวูดเวิร์กเนี่ยพยายาม จะลด ยดลดการถูกทีมอื่นโขก โขกราคา ซึ่งคุณอ้ำเขาก็จะอธิบายในมุมมองของคุณอ้ำนะซึ่งใครอยากไปฟังก็ไปฟังเอาแต่ผมเนี่ยเห็นด้วยกับ คือแกนที่ผมเห็นด้วยคือแมนเชสเตอร์ไม่ควรจะถูกโขกราคามากขนาดนี้แต่เอ็ดวูดเวิร์กมึงไม่ควรจะไปต่อรองเรื่องมากอะไรมากมายกับ นักเตะ ที่มึงจำเป็นจะต้องซื้ออยู่แล้ว <laughs> เข้าใจไหมคือพูดง่ายว่าทั้งวานบิซาก้าทั้ง แฮร์รี่แม็กควายบรูโน่เฟอร์นันเดสรวมมาถึงจอร์แดนซานโชเนี่ยมึงก็ไปต่อราคาไปดึงเชงจนเกือบเห็นไหมวานบิซาก้าก็กว่าจะได้แทบตายแล้วมันก็เลยทำให้มาคุยกับ อ่า อ่าแฮร์รี่แม็กควายช้าจนเกือบจะหมด เขาเรียกอะไรหมดเส้นตายการซื้อขายก็ทำให้ซื้อกองกลางไม่ทันก็เลยเป็นปัญหากองกลางก็ไม่ได้ซื้อกองหน้าก็ไม่ได้ซื้อลูกากูกว่าจะขายได้ก็เส้นตายพอดีเนี้ยก็เลยซื้อตัวไม่ทันก็เลยเป็นปัญหาซื้อบรูโน่เฟอร์นันเดสคิดดูบรูโน่มาต้นกุมภาทีมดีขึ้นแค่ไหนถ้าตอนมกราคุณซื้อมาตั้งแต่ต้นต้นตลาดเปิดหรือซื้อก่อนตลาดเปิดพอพอข้ามมกราปุ๊บเขาสามารถมาเล่นได้เลยก็แมนยูไนเต็ดก็จะมีบรูโน่เพิ่มมาอีก สามสี่ แมตช์แล้วมันจะทำให้แต้มแมนยูไนเต็ดอาจจะไม่ต้องลุ้น top four นะมาจนจนถึงนัดสุดท้ายก็ได้เนี่ยคือความความช้าแล้วเขาต่อรองคือคุณช้าแล้วคุณได้ราคาลดก็ว่าไปอย่างแต่คุณช้าแล้วคุณก็ไม่ได้ราคาลดราคาก็ตามที่เขาตั้งอ่ะเผลอๆเลสเตอร์จะเคยตั้งเจ็ดสิบล้านมันไส้เอาแปดสิบล้านแม่งก็มีเออคุณแทบไม่ได้ส่วนลดเอาคุณได้น้อยมากแต่มันทำช้าทำให้เตรียมทีมก็ไม่ทัน ลงแข่งก็ไม่ทันนักเตะมามามาช้าดังนั้นผมก็คิดเหมือนคุณอ้ำเลยว่าคุณยอมยอมจ่ายจอร์แดนซานโชไปเถอะ ให้มันจบจบ ผมก็เชื่อว่าเอสอ่ะเขายอมจ่ายแต่ปัญหาตอนนี้แต่ผมจริงผมก็หมั่นไส้ดอร์ทมุนด์เหมือนกันนะที่แบบโอ้โหโควงโควิดอะไรมึงก็ไม่ลดกูเลยอ่ะ เออมึงแม่งก็โอ้โหกูของดียืนกอดอกของกูดีก็นั่งกระดิกเท้าไม่ซื้อก็ไม่ขายอะไรเหมือนคือถ้าเป็นคนขายก็เรียกว่า เอ็นเต็มที่อะภาษาเหนือผมไม่รู้นะแบบภาษาเหนือภาษาวัยรุ่นภาษาวัยรุ่นยุคผม ไม่ใช่วัยรุ่นยุคใหม่ก็คือเอ็นอะโอ้ยเอ็นแบบ ไม่เอาก็ไปร้านอื่นอะไรประมาณนี้ไม่ง้อลูกค้าพูดง่ายๆเออพูดจาแบบไม่ง้อลูกค้าเลยต่อรองนู่นนี่นั่นอะไรแทบไม่ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับยอมยอมไปตัวสุดท้ายแล้วมันเป็นตัวสุดท้ายหมายความว่าไง คือผมอะคือคุณอ้ำหรือเพจอื่นเขาก็จะมีวิเคราะห์อีกอย่างแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่เราดูบอลมาสาม สาม สามปีมันก็พอจะเห็นแนวทางบ้างว่า ทีมใหญ่อะเขาอะจะลดไม่ให้โดนโขก สัญญายังไง อืมไม่ให้โดนโขกยังไง ก็คือสรุปก็คือซื้อจอร์แดนซานโชเต็มไปเลยแล้ววิธีของผมอะโก้ภาคห้าไม่อยากจะแนะนำ คือไม่ใช่มีความรู้ความสามารถขนาดจะไปแนะนำเอ็ดวูดเวิร์ดขนาดนั้นแต่ อยากจะ ดูอยากจะพูดข้อสังเกตให้ดูแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปใช้หรือเปล่านี่ก็ต้องลองดูนะครับว่าในอนาคตจะใช้หรือเปล่าวิธีที่ทีมใหญ่เขา ใช้กัน มันมีวิธียังไงที่จะทำให้ไม่ต้องโดนโขกราคา เรามาดูก่อนทีมทีมใหญ่ที่ผมดูแล้วว่าซื้อตัวดีแล้วไม่โดนโขกราคา บาเยิร์นมิวนิก ยูเวนตุส เรอัลมาดริด แล้วก็ ตอนนี้ที่เริ่มใช้ได้และที่เริ่มซื้อตัวไม่โดนโขงมากก็เชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะซื้ออาเก้มาแค่สี่สิบเอ็ดล้านแล้วก็ซื้อ ปีกดาวรุ่งซึ่งคิดว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยมีคนทำวิเคราะห์ว่าถ้าแมนยูไม่ได้จอร์แดนซานโชไปเอาตัวนี้มาก็ได้นะ ซึ่งมัน แมนซิตี้ได้มาแค่ยี่สิบล้าน แล้วจอร์แดนซานโชแม่งยี่สิบล้านยูโรคุณคิดดูทีว่ามัน โอ้โหมันมันมันต่างกันกี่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 เท่าอ่ะผลงานมันโอ้โหมันมันทำไม ทำไมราคามันต่างมันมีเหตุผลนะผมจะวิเคราะห์ค่อยฟัง เอาบาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริดเนี่ยก็คือบาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริดยูเวนตุสเนี่ย มันจะมีโมเดลในการซื้อตัวซึ่งแมนเชสเตอร์ถ้าอยากจะไม่โดนโขกนะ คุณต้องทำโมเดลประมาณแบบนี้ให้มันได้ ซึ่งก็คือหมายความว่าคุณต้องเป็นยอดทีมแล้วมีความประสบความสำเร็จหมายความว่าไงเรอัลมาดริดอ่ะเขาลงทุนซื้อแกเรตเบลลงทุนซื้อโรนัลโดลงทุนซื้อตัวที่จำเป็นที่มันจะต้องซื้อในราคาที่สูง แต่เมื่อรวมทีมกันแล้วเขามีผลงานดีแล้ว แล้วมีความสำเร็จแล้วเนี่ย มันก็ทำให้นักเตะเขาอยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูเอ้ยไม่ใช่ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดอยู่กับยูเวนตุส อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกถ้าคุณเป็นแชมป์คุณเล่นได้ดีคุณน่าเล่นเล่นเกมรุกน่าสนุกซึ่งแมนยูก็ทำได้ดีขึ้นในยุคของโอเล กุนนาร์ โซจาในช่วงหลังหลังจากได้บรูโน่มา มันทำให้นักเตะอยากได้พอนักเตะเขาอยากมาเนี่ย ถ้าเราจะไปซื้ออะถ้ามีนักเตะช่วยงองแงสโมสรหรือ สัญญาใกล้หมดอันนี้อีกส่วนหนึ่ง คือถ้าเราไปสืบเสาะมาได้แล้วว่านักเตะเนี่ยสัญญาใกล้หมดและเหลืออีกหนึ่งปี แล้วเขาไม่ต่อสัญญาหรือเราไปคุยไว้ก่อนแล้วว่าไม่ต้องต่อนะมาอยู่กับเราเถอะอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายเหมือนยูเวนตุสอะเซ็นฟรีมาตั้งกี่ตัวแล้วมาขายเราเซ็นป็อกบาฟรีๆเซ็นแรมซี่เซ็นมาตุยดี้เซ็น โอ้โหอาร์บีโอของปารีสแซงต์แชร์แมงอะไรซึ่งแบบโอ้โหไม่ต่อสัญญาอะไรแล้วก็มาให้อะไรเงี้ยมัน คือคุณเข้าใจไหมคุณต้องทำให้ตัวเองอ่ะเป็นทีมที่น่าจะอยู่ก่อนคุณต้องมีสิบเอ็ดตัวจริงซึ่งมันแข็งแกร่งก่อนอย่างที่ผมบอกจาดอน ซานโชเนี่ยสุดสุดท้ายแล้วถ้าแมนเชสเตอร์เล่นเกมรุกได้สนุกไปลุ้นแย่งแชมป์อันดับสองอันดับสามไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อันดับลึกๆได้รอบสิบหกทีมได้รอบแปดทีมเงี้ย มันก็ทำให้มีนักเตะพรสวรรค์หลายคนอยากจะมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมว่านะ นี่คือความคิดส่วนตัวคือคุณต้องทำทีมตัวเองให้ดีและทุ่มทุนซื้อนักเตะในบางตัว เมื่อทีมคุณน่าดึงดูดจะมาแล้วเนี่ยแล้วทีมงานสเกลคุณก็ต้องเก่งด้วยไปเลือกดูตัวที่ไปหาเหมือนเหมือน เหมือนแมนซิตี้อ่ะไปดูว่าปีกตัวเนี้ยไม่ต่อสัญญาเลยสัญญาแค่ปีเดียวอาเก้ทีมตกชั้นหรือสัญญาคุณสามารถไปซื้อนักเตะพวกเนี้ยมาได้ในระดับซึ่งมันราคาไม่แพงมากหรือนักเตะของนอริก ที่ตกชั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอร์นมัธอะไรอย่างเงี้ย แมนยูพอจะ มีสเปคไหมมีทีมงานที่จะไปสังเกตไหมว่านักเตะพวกเนี้ยเป็นของดีราคาถูกน่าซื้อมาทิ้งเอาไว้ สิบ ยี่สิบ ล้านทิ้งไว้บ้าง ซึ่งผมก็คิดว่ายากเพราะโอเลโคนาโซจาเขา เขาจะมีล็อกเป้าเขาไว้อยู่แล้วอะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาล็อกเป้าแต่ละคนเนี่ยมันต้องไปล็อกคนที่แบบว่าหนึ่งไม่ตกชั้นบ้างสัญญายังเหลืออีกทีมอีกยาวอะไรประมาณนี้ไม่เคยไปล็อกล็อกเป้าตัวที่แบบว่ามันมันซื้อง่ายๆบ้างเลยอ่ะเออถูกๆบ้างเลยไปล็อกแต่ละตัวแพงอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่พูดยากมันเป็นศาสตร์และเป็นศิลป์น่ะแต่โดยรวมมันง่ายๆประมาณนี้คือคุณต้องมีทีมงานสเกลที่เก่งขึ้นมีทีมงานเจรจาที่มันดีขึ้นและทำทีมให้ มีความน่าดึงดูด น่าดึงดูดเล่นสนุกมีความสำเร็จอยู่กับแมนยูแล้วน่าสำเร็จเนี่ยเออซึ่งผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดพยายาม พยายามทำมาแล้วพยายามทำเพิ่มขึ้นมาแล้วแล้วผมก็เชื่อว่า จอร์แดน ซานโชน่าจะเป็นนักเตะคนสุดท้ายหรือเกือบสุดท้ายแล้วที่แมนเชสเตอร์จะยอมให้ทีมอื่นๆฟันหัวแบะแบบนี้ สรุปโก้ภาคห้าฟันธง แมนยูได้จอร์แดน ซานโชได้แน่นอนแล้วก็คงโดนดอร์ทมุนด์โขกแล้วไม่ได้ไม่ลดราคาแน่นอนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านส่วนตัวอื่นก็เรียกว่าขอให้ได้ขอให้โดนแล้วไปซื้อมาให้มันง่ายๆหน่อยอย่าให้มันช้าแบบนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ